ัวครัววันนี้เมนูของเราโหดมากครับผมเอาจริงนะวิธีนี้ยังทำใจไม่ได้เลยปรุงมังกรเจ็ดสียักษ์มึงเอาออกซิเจนมาด้วยทำไมเนี่ยตัวตอนแรกนึกว่าแบบจะนอกน้ำแข็งมานะครับเย็ดเคกวันนี้วันสุดท้ายของมึงเลยนะอยากเลี้ยงไว้มากเลยแหละไม่มีทางเลี้ยงนะครับราะว่า เขาว่ากันว่าเนื้อของกุ้งมังกรนี่ก็ถือว่าเป็นสุดยอดแล้วนะของจักระพัดอาหารทะเลทั้งหมดนะครับเราคงได้ทำการส่งเขาไปนอนหลับแล้วนะครับโอเคมา,าเราไปกันเถอะนะเพื่อนไอกเรอโอ้ยโอ้โอ้ โอ้<ะ>คือตอนข่ามมาเนี่ยหลายคนก็บอกเฮ้ยน่าสงสารนะพี่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอพี่ไปทำเรซูช์มานะอย่างกุ้งเนี่ยพี่ก็ต้องทำเรซูช์เขาบอกว่าบางประเทศเนี่ยถ้าเกิดว่าร้านอาหารเนี่ยไม่ฆ่ากุ้งก่อนที่เอามาทำเนี่ยผิดกฎหมายนะครับเพราะว่าจะเป็นการปลิดชีพเขาให้เร็วที่สุดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำในความเป็นจริงแล้วอาจจะทำให้เขาตายเร็วดีมากกว่าที่เอาเขาไปใส่ในรังนึ่งหรือที่อะไรอย่างนี้เลยรู้ไหมเพราะฉะนั้นพี่ไปดูยูทูบมานะครับกุ้งมังกรเนี่ยการฆ่าเขาเคือเอนมีดแทงเขาไป <c oughs> ข้างในเนี่ย ส่วนเมนูของเราในว,วันนี้เนี่ยทำได้หลายเมนูนะครับเขาบอกวัตถุดิบที่ดีเนี่ยต้องกินให้สดเพราะนั้นจะเป็นปาชีมิหัวกุ้งเนี่ยอาจจะไปทำข้าวต้มนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เคยไปกินตามร้านอาหารจีนก็คือเลือดกุ้งมังกรร oh, ู้ไหมเลือดกุ้งมังกรเนี่ยสีใสๆนะไม่ได้เป็นสีแดงนะเอาละครับอมิษฎจะกินให้หมดนะครับขอบคุณครับสหานมือนี้ เขาบอกว่าข้างใต้นี้นะครับเ,<อ>เรียบร้อย,ลยแล้วครับน่ารูเลือดคราครับ,รบเลือดเยอะมากนะตัดเส้นประสาทเขานะครับแล้วก็ตายทันทีเลยไม่ต้องทรมานนะครับ ที่กระตุกอยู่นี้ก็น่าจะเป็นมัสสุสปสัส,สกล้ามเนื้อมันกระตุกอ,ะอ่ะเยอะมากโอ้หดูดิแข็งเป็นวุ้นเลยอ่ะแข็งเป็นวุ้นเป็นเจลาตินเลยนี่ถือว่าเป็นของดีเวลาขึ้นเหลานะครับ วิธีการกินก็คือใส่กับสไปซ์เพื่อเป็นการดับคาวมาดูวุ้นใกล้ๆครับอยากรู้เนะาะรุดรสชาติมันรสชาติมันเป็นยังไงแบบไม่ใส่กับสไปร์เนี่ยขอลองชิมช้อนนก่อนนะ ไม่มีกลิ่นคาวเลยนะกลิ่นเหมือนน้ำทะเลกลิ่นแบบเค็มๆแต่ไม่มีความคาวเลยนะแต่ธรรมดาเขาจะใส่กับสไปน์นะครับเนี่ยหน้าตาแบบนี้อืมกินเยอะเลยอ่ะอืม แหละมากนะเยลลี่ดีๆนั่นเองแล้วก็ได้สไปน์นะครับตัดเข็มเป็นหวานก็กลมกล่อมดีขอบคุณนะครับเช e ยร s ซาชิมิครับตัวนี้กินเลือดเขาเสร็จแล้วนะครับเราจะใช้ทุกส่วนเขาจริงๆนะครับ <c oughs> ก็คือเลือดก,ก็กินหัวกระดูกทั้งหมดเดียไปทำสต๊อกนะครับแล้วก็ต้มน้ำซุปทำเขาต้มส่วนตัวเขาเนี่ยวัตถุด,ดิบที่ดีสุดในท้องทะเลก็ต้องซาชิมินะครับ เนื้อทั้งหมดน่ก็อยู่ในตัวหางของเขานี่คือสิ่งที่เราไม่เคยเห็นนะนึกไหมเป็นสิ่งที่เวลาเราสั่งเขาแล้วเราก็นั่งรอที่โต๊ะนั่งคุยกับเพื่อนแล้วพอเขามาเราก็กินเขาครับเราไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไงแต่เวลาได้ลงมืออย่างงี้พี่รู้เลยว่ามันทําให้เราเรารู้สึกอ re c i a t สสิ่งที่เรากำลังจะกินมากขึ้นเราจะไม่กินทิ้งทิ้ว้างนึกไหมเพราะเราได้ลงมือทําเราได้เห็นทุกอย่างจริงอ่ะบางคนสมัยนี้แบบเขาร้านอาหารสั่งกุ้งอบเกลือมาโลนึง กุ้งตายไปสิบกว่าตัวกินตัวสองตัวทึ้งหรือว่าคว้างทิ้งหมดแล้วเพราะคุณไม่เคยเห็นสิ่งพวกเนี้คุณสั่งกุ้งใช้น้ําปลามาเขาก็ฆ่าคุณสดๆแต่ฆ่าในครัวคุณไม่เห็นคุณกินตัวสองตัวแล้วคุณก็คุณก็โยนเ็าทิ้งพี่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าจะกินเขาจริงๆเนี่ยจะฆ่าเขาจริงๆเนี่ยอย่างน้อยก็ควรจะกินเขาให้หมดนะพี่ไปกับใครพี่ไม่มีปัญหาเลยว่าอยากจะสั่งอาหารมากมายขนาดไหนคือคุณอยากสั่งคุณสั่งไปเลยขอให้คุณกินเขาให้หมดอ่ะไม่ใช่ว่าเอาปลามาทั้งตัวเพื่ออยากจะกินคำ เอากุ้งมากิโลหนึ่งเพราะอยากจะกินตัวสตัวเงี้ยไม่ใช่แต่ถ้าวันหนึ่งที่คุณได้ลองไปตกปลาเองจับขึ้นมาเองได้เปรดชีวิตเขาเองเนี่ยคุณจะอ p พ r e ชิเอ e อาหารจานนี้มากขึ้นมาว่ากันหน่อยสิชิมเนื้อสดๆแบบไม่ต้องจิ้มอะไรเลย นี่ยอูเนื้อแน่นขาวเนียนใสทะลุนะครับนี่น่าจะสดแท้แท้หืมอืมนั่นหวานอรยมากคุดคที่ผมชอบกินกุ้งแม่น้ำมากนะแต่ว่ากุ้งแม่น้ำเนี่ยด้วยน้ำที่มันอาศัยอยู่มันไม่สะอาดะขึ้นมากินเด็ๆเีย็นไม่ได้เพราะน้ำก็เป็นแม่น้ำเจ้าพญาแม่น้ำคลองนู่นคลองนี่นะครับพยาดเยอะ กุ้งพวกนี้อยู่ในทะเลที่แบบน้ำใสมองลงมา20เมตรหัวขาวสะอาดพยองพญาชนี้ไม่น่าจะมีนะครับอาจจะมีอะไรกูไม่รู้ <c oughs> เอาวาซาบิหน่อยครับโชว์อยู่ญี่ปุ <c oughs> <c oughs> ป่นเพินงารเสริมมิติรสชาติเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งแต่ความเป็นจริงครับพี่ ว่ากินแบบสดๆเลยก็อร่อยนะครับแล้วก็ซีฟู้ดแบบไทยครับไม่เคยกินซาชิมิกุ้งมังกรอร่อยเท่านี้เลยหรือว่ารอบนี้มันสดแท้วะซีฟู้ดนะครับลองดูว่าหลายแบบเป็นไสไตล์สไตล์ไทยสไตล์ญี่ปุ่นอ,อะไรโดนเหมือนกันอืมเฟินเขาทำให้เราเข้าใจเลยว่าวัตถุดิบที่อร่อยกินยังไงก็อร่อยแล้วแต่คนชอบพี่ว่าเนื้อเขาไม่ไม่ได้มีรสชาติเยอะมากครับมันเหมือนกับ วอดก้าที่เป็นเหล้าที่รสชาติเขาเป็นกลางแล้วก็สามารถผสมกับหลายๆอย่างได้แต่ด้วยความเท็กซ์เจอร์ของเขามันมาได้ตรงเท็กซ์เจอร์มากกว่าเพราะ,ะ่จะกินกับวาซาบิสไตล์ไทยก็ได้จะกินกับโชยุสไตล์ญี่ปุ่นก็ได้จะกินสดๆดดก็ได้พวกอาหารซีฟู้ดสดๆทั้งหลายนี่ก็ต้องขอบคุณร <c oughs> ้านสุชิฮานะนะครับซ <c oughs> ึ่งเขาเอาปลาเนี่ยขึ้นมาสดๆเองเลยทุกๆสองวันต่ออาทิตย์เพราะ,ะนั่นกุ้งที่ร้านนี่ก็จะเป็นกุ้งเป็นนะครับ <c oughs> ปลาที่ร้านก็คือปลาไลน์คอที่ใช้เบ็ดตกปลาเนี่ยตกขึ้นมาส่งมาสดเพราะั้นก ฝากไปลองรับประทานด้วยกันเลยกันสุดท้ายของเรานะครับใช้แมงทุกส่วนจริงๆนะครับตับไตไส้พุงแดกหมดครับก็ทำข้าวต้มกันเลยกันเนาะเวลาเราไปกินพวกร้านอาหารจีนพัตนาการที่เขาใช้กุ้งล็อบสเตอร์เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะถามนะครับว่าหัวกุ้งไปทำอะไรพวกพี่ก็ชอบกินข้าวต้มกันนะครับเมาเมาแล้วก็สังสารข้าวต้มเบสที่ดีก็คือราคัดชืไปมากไปยัดมากโอ้ยอบ้านโก้เอ้ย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  กระเทียมหน่อยก็แล้วกันเนานะเพราะว่าไม่มีกระเทียมสดนะครับเป็นผงไปผึ่งไข่นิดหนึ่งใส่กระดองเข้าไปนะครับผมอ๋ขอข่ออบางคนก็ต้มเป็นน้ำซุปแบบใช้ทุกอย่างธรรมชาตินะครับแต่ของพี่พเกียยครับ<อ>เราเป็นคนหัวครัวนะครับผม<อ>เราไม่มีเวลามานั่งเสียดาเฮี้ยเขี่ยวน้ำซุปกระดูกอะไรหรอก <c oughs> ไอ้สัู <c oughs> ไม่ได้ว่างขนาดนั้นระหว่างที่เรารอน้ำเดือดน,นะครับ <c oughs> เดี๋ยวพี่ก็จะผ่าหัว,หวกุ้ง เนี่ยทังแกด,ดูเนื้อมันติดอยู่ในโครงกระดูกเยอะนะครับตรงนี้เอาไปต้มแล้วก็กินเนื้อได้เลยอร่อยนะครับมันล่อมายากมากส่วนหัวงพี่แกนะครับผมก็จะผ่าครึ่งเพราะข้างในให้ดูเนื้อน่นเลยครับตับไตเส้นพุงเขากินได้หมดครับเราใช้ทุกส่วนของเขา0้จริงๆนะครับกระดูกกระดูกเขานี่ก็มีรสชาติ มีความเป็นเชฟเลยกูกระโดดแข็งมากครับดายละโอ้นี่หัวเขาขี้เต็มเลยครับผมไม่ใช่ขี้ครับนี่คือมันกุ้งนะครับเย็ดแม่เต้นอยู่เลยดูดิ คือไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องกรีดนะครับบางคนบอกอยังเป็นอยู่กับพี่รีบพาไปหาหมอดูดินี่มันไม่ได้เป็นนะครับแต่ว่ามันสดมากแล้วมันเป็นเขาเรียกว่าเอา่อ Nervous Reaction มันเป็นแบบกล้ามเนื้อมันกระตุกเอหอยียบเปรี้ยวนี่คือสดแบบแท้ทรูนะครับ <im it aph os> อมิตรพูดโอ้โหนี่เครื่องในเขา โครงกระดูกเห็นไหมะนี่นี่วูี่นี่น,น,น,นี่ตายม,มาครึ่งชั่วโมงแล้วน,นะโอ้เอาทุกคนอย่ากตกใจนะครับผมมันคือปฏิกิริยาทางประสาทสัมผัสเขานะครับผมเหมือนกับงูที่ตัดหัวแล้วเขาก็จะสามารถเลื้อยได้อยู่ครับไก่ตัดหัวแล้ววิ่งได้นะครับคุณก็เห็นอุ้ยยึดเค้โอ้ ไม่ใช่น้ำเดือดนะอุ้ยพ oh <my> ี่ไม่เคยเห็นนะอาหารที่มันดินอยู่ในนี้ s> <S อันนี้ก็แอบขนลุกเบาๆนะครับแต่ว่าเขาตายแล้วนะครับต้องย้ำว่าเขาตายแล้ว s> <S พี่ก็ใ,ใช้เป็นกระดาษไขนะครับปิดแทนฝาจะได้เป็นการนึ่งตัวเนื้อกุ้งข้างบนด,ด้วยนะครับ ก็เพิ่งเห็นรายการเขาทำเหมือนกันธรรมดาหลายคนจะใช้เป็นฝาแต่ว่าหม้อนี่พี่ไม่มีฝาเนาะแล้วก็กุ้งมันใหญ่มันใส่หม้อเล็กไม่ได้ก่อนจบนะครับโอ้โหดูดิมันกุ้งสีเหลืองสวยเลยก่อนจบเราก็จะโรยหน้าด้วยต้นหอมไปหน่อยนะครับ <c oughs> เขียวๆสดๆ <c oughs> เดี๋ยวพี่จะใส่ข้าวไปด้วยเลยนะครับเพราะว่าอยากให้ตัวข้าวเนี่ยมันเข้าไปดึงเอาเฟลเวอร์ทั้งหมดของตัวน้ำซุปเข้าไปอยู่ในตัวข้าวด้วยใส่แยกทีหลังเดี๋ยกลัว รสชาติมันเข้าไม่เต็มร้อยอดูดเข้าไปจะเห็นแล้วว่าน้ำเป็นสีเหลืองนะครับเพราะว่าน่าจะเป็นความมันของกุ้งครีมมี่มากเหมือนกินเรซซตโตเอาละทิ้งไว้ทักสองนาทีเรียบร้อยเย็ดเคเราใส่ถ้วยไม่น่าจะลงนะครับเราก็ใส่เป็นจานแบบตูดลึกอะโอ้ เรื่องมันถึงทุกอย่างนะอาหารไทยถัดเครื่องถึงนี่อร่อยอย่างแน่นอนโอ้หักุ้งมันก่อน ไม่มีอะไรหรอกก็คือไอ้เหี้ยแม่งไฟที่อัดมาตอนท้ายรายการแล้วมันเสียหมดเลยก็ได้ดูเท่าที่เห็นนะแต่ก็อร่อยนะครับลองทากันดูกุ้งตัวนี้เราใช้คุ้ม100%จริงๆเนาะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วคงจากลาไปก่อนฝากคอมเมนต์กดไลค์ subscribe แชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็อยากให้ท้าทําเมนูอะไรก็แนะนําเข้ามาฝากด้วยสรับดีเจพูดมเมนูนะครับเรามี weekly set 2 1เมือ้อ7วันวันละ3มือ้อถ้าเกิดว่าทิย์นึงเนี่ยน้ำหนักไม่ลง2-3าโลนะตีมาทีมหน้าพี่เลยตังค์ม,มด แล้วกินน้ำมีเยอะก็อย่าลืมนะครับว่าส่วนใหญ่แล้วแคลอรี่ที่เราได้เนี่ยไม่ได้มาจากอาหารแต่มาจากเครื่องดื่มเพราะ,ะนั้นก็ฝากซีโร่แคลด้วยแหละตอนนี้ยอดขายแล้วก็โตขึ้นเอยพยายามที่จะเข้าตามพุกร้านสะดวกซื้อเยอะส่วนใหญ่ตอนนี้อยู่ในลอสันนะครับแต่ว่าหลังจากนี้ก็จะขยายไปให้ทั่วถึงทั่วประเทศไทยแล้วเจอกันใหมเทปหน้าวันนี้เซ็งเป็ดเลยเพราะว่าไอ้เหี้ยแบบเมนูนกุ้งมังกรพี่คาดหวังมากนะแต่เอาไว้ไอ้เหี้ยมีได้บ้างไม่ได้บ้างแล้วเจอวะนรี้ครับ